สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำไส้กรอกพริกแกงนะคะ หรือว่าไส้อั่วค่ะ วิธีทำง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ปุ้ยทำกินกันเองแล้วอร่อยนะคะ ก็เลยมาแชร์สูตรค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย วันนี้ปุ้ยจะใช้เป็นหมูสไลด์ปนมันนะคะ ที่เขาใช้ทำหมูกระทะค่ะ 2 กิโลครึ่งค่ะ นำมาสับให้ละเอียดนะคะ เหตุผลที่ปุ้ยใช้เป็นหมูสไลด์ปนมันนะคะ เพราะว่าปุ้ยไม่ชอบทานแบบมันเยอะเกินไปนะคะ ทานแล้วเลี่ยนค่ะ นี่นะคะ เราก็สับให้ละเอียดเลยนะคะ เรามาทำเองเนี่ยก็จะสะอาดนะคะ ตัวนี้ก็คือไส้สำหรับทำไส้กรอกนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเราจะใช้ 500 กรัมค่ะ หลังจากที่เราสับหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมกันเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะใช้พริกแกงเผ็ด 300 กรัมค่ะ แล้วก็รสดีตามชอบเลยนะคะ หรือว่าประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะใช้เป็นหมูบดสำเร็จรูปก็ใช้ได้นะคะ ให้เลือกแบบปนมันนะคะ โรยใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใบมะกรูดเขาจะช่วยดับกลิ่นไส้ที่เราจะนำมายัดไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะทำให้กลิ่นหอมอร่อยด้วยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของพ่อปุ้ยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่บ้านปุ้ยขายไส้กรอกนะคะ จากนั้นเติมถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ถั่วฝักยาวเราจะหั่นแบบไม่หยาบเกินไปแล้วก็ไม่ละเอียดเกินไปนะคะ หั่นให้พอดีพอดีแบบนี้นะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้เราทำทานเองค่ะ พอผสมถั่วกับหมูเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ โดยเราจะใส่น้ำปลาทั้งหมด 2 รอบนะคะ รอบละประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าชิมได้ตามรสชาติที่เราชอบเลยนะคะ โดยนำหมูนะคะไปผัดในกระทะนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ พอเขาสุกแล้วเนี่ยเราก็จะรู้รสชาตินะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปยัดไส้กันเลยนะคะ โดยไส้เนี่ยซื้อจากแมคโครเขาก็มีขายนะคะ เป็นไส้สำเร็จรูปที่ขูดข้างในออกแล้วนะคะ เราก็นำมายัดกับกรวยสำหรับทำไส้กรอกนะคะ พอดีว่าข้างบ้านเขาทำอยู่นะคะ ก็เลยขอยืมเขามาทำนะคะ เราก็ยัดลงไปแบบนี้ค่ะ ยัดจนเต็มให้หมดเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีกรวยแบบนี้แล้วอยากทำทานนะคะ สามารถใช้เป็นขวดน้ำดื่มที่เป็นปากคอยาวๆก็ใช้ได้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปิ้งค่ะ เราจะปิ้งหรือว่าจะอบหรือว่าจะทอดก็ได้นะคะ แต่ปุ้ยชอบทานปิ้งนะคะ เพราะว่าปิ้งเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมของถ่านนะคะ โดยวิธีการปิ้งนะคะ ก็ปิ้งด้วยไฟอ่อนค่ะ โดยปุ้ยไม่ได้มัดให้เป็นลูกๆเหมือนที่เขาทำขายกันนะคะ อันนี้ปุ้ยก็นำมาปิ้งเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะนำไปหั่นแล้วก็ทานกันเลยนะคะ ข้อเสียของการไม่ได้มัดก็คือเขาก็อาจจะแตกแบบนี้ได้นะคะ แต่เราก็ค่อยๆปิ้งค่อยๆกลับไปค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน รสชาติเนี่ยเค็มพอดีเลยนะคะ ทานคู่กับแตงกวากะหล่ำปี พริกโดดนะคะ แล้วก็ขิงดองเนี่ยฟินมากๆเลยค่ะทุกคน สมใจอยากเลยนะคะ เราทำทานเนี่ยจะได้เยอะค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ